ประตูคือใครอ่ะ โอ้ยมาแล้วไอคอนไอคอนฮะ เจอราร์ดพี่ชายมาหน่อยนะ เพื่อนผมชอบพี่มากตอนพี่ลื่นแล้วพลาดแชมป์ตอนนั้นอ่ะ โคตรเท่เลยครับ มาเลยพี่มาผมฟูนี่แหละงั้นน่ะ ประตูคือใครอ่ะ โอ้ยมาแล้วไอคอนไอคอนฮะ เจอหลาดไหมเพื่อนผมหน่อยเออเจอหลาดฮะ สตีเฟนเจอหลาดหรือเปล่าครับแขนสั้นอย่างนี้แขนสั้นอย่างนี้ เจอหลาด โอเว่น โอเว่น ไมเคิลโอเว่นนะมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวฮะ เป็นไงพี่สูตรผมไอ้ของจริงว่ะของเองของจริงว่ะ สองตัวติดมีนะผมเห็นอะที่ผมเห็นมา ตอนนี้ขาดตัวอะไรมั่ง โอเว่นเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม มา มา มาเร็วทุกคนมาวะทุกคน เจอหลาด โดดีดงดีโดดีดงเจอหลาดหรือเปล่าอย่าต่ออย่าโอเว่นซ้ำนะ เจอหลาดหัวแบนๆอย่างเงี้ยเจอหลาด เจอหลาดนะ เจอหลาดนะเพศรัก